ไอ้เหี้ยเวฟนะเว้ย แข่งจบปุ๊บแม่งเข้า
ไอเพชรไม่ได้ไปเลยไอเพชรไม่ได้ไปเลย
Valorant เลยกูเห็นละ
PMGC เพราะว่าโรแลนด์อะ
ไอ้เหี้ยเวฟคือแข่งเสร็จปุ๊บกูเห็นแม่ง on Valorant เลยเกม5นะเกม5กำลังแข่งนะ แบบกูนั่งดูแข่งอยู่แล้วกูจะเข้าไปเล่น deathmatch Valorant ไงชาเวฟ X Competitive กูตายกูไม่มีปืน
อุ้ยมีคนอยู่กับผม
ติน
อะไรคือมันไม่ล่วงวะไอ้เหี้ย
พี่ติน come on come on baby ผมมีแต่ลูกซอง come on come on
กูมันดีเลยหรือไงวะ
ปืนปลอมปืนปลอมปืนปลอม
เกมพี่โทษเกมผมเป็นที่เกมเป็นบ่อย
จริงจริงจริง
มีดีสู้ตาย
ขอบคุณดาว18ดวงครับพี่วัดขอบคุณครับพี่
เหมือนกูยิงไปก่อนแล้ว damage มันส่วนกู
เจทับน้องไบร์ท เสื้อคุยอะไรครับโทษทีจะมาพวกกูโกะ
เมื่อกี้มีคนยิงมา VS ปะ
ใกล้ๆเลยอยู่บนคอนอยู่บนคอนบนคอนกูมีลูกซอง ระวัง
อุ้ย
นี่ไง ว่าแล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็มี first aid อยู่พี่แต่ ดาริโดดิดงดาริโดดิดง
มึงดูเลือดพี่ตินนะ จะค้ำอะไรได้ ไอ้เหี้ยเอาชีวิตยังไม่รอดเลยตอนเนี้ยดูเลือดพวกกูด้วย ไอ้สัส
ผมมี first ไงได้อยู่
เจอหยอกซ้ายนะพี่หยอกซ้ายเจอเลยนะเจอเลย โอ้ยอยู่หลังคอนเทนเนอร์แดงตัวนี้กูล่อให้มึงยิงกันไหมล่ะน้อง
เอา อุ้ยอุ้ย
นี่ไง
เฮ้ยมีตัวใกล้อีก
ตัว
โหวิกฤตละสถานการณ์เสียเปรียบ เจ็บเจ็บพี่ทีมหัวโตตัวเจ้าบอดยิงผมจะตาย
ขวย
What กูยิงเต็มอกไม่ตาย เอา
เอาละสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
iPhone 13นะเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ iPhone มันเกี่ยวกับเน็ต เน็ตมันน่วงไม่ได้เกี่ยวกับโทรศัพท์
สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
มาดิ
สถานการณ์สร้าง วีรบุรุษ
Head toward this point.
มาดิผมต้องเล่นก่อนวะพี่
สถานการณ์สร้างวีรบุรุษนี่ไงล่ะ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษไง
มาดิ
พี่รู้จักโทนี่ไหมล่ะ
ต่ำ
น้องโอ๊ตสวัสดีครับผม
อย่าเดินมา
ก็เหมือนลูกตา
อย่าเพิ่งแจ้งเพื่อน
ป้าไม่อยู่ป้าไม่อยู่คิดถึงจัง
เดี๋ยว
มาแล้วไม่ทิ้งพี่ มาดิ
เออ
สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
และกูตาย
กูเจอละ
นี่แหละ
คนที่ช่วยกูได้
ก็รู้แต่ผมเอาไงถ้าได้นะ
M4 M4
มีอะไรพี่ น้อง
มึงจะอึดหรือเปล่าเหอะ
ขอบคุณเรา 75ดวงด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับพี่ตินอัปเดตยังครับอัปเดตอะไรครับ
วันนี้เล่น3 นิ้วครับเล่น3 นิ้ว
ก้อนน่าจะดีแค่ไม่ตาย
พี่ตินมีคนเดินมาตรงเนี้ย
Watch out!
ผมนึกว่าบอทคน
ไม่ก็
อยู่หลังกำแพง
โอเค
ก็ต้องคนแหละ
เอาซิลเวอร์เชน
เจ็บละ
มีแล้วก็มีฟอร์ชิล แล้วแต่
น็อก
จะ
คนจริงด้วย
เป็นฟอร์ชิลก็ได้แล้วแต่
เฮ้ยเห็นตัวแล้ว อ๋อนั้นบอท
บอทพี่
ไม่ให้คน
เฮ้ยบนบ้านนี่พี่
Watch out!
ไม่ทัน
นี่กัน ห้องใหญ่
มีสตันบ้างไหมเนี่ยมีหนึ่ง
อุ้ยไม่หล่นเข้าบ้านไปแล้ว น็อกน็อกน็อก
ชั้นสองมีตัว ตรงบันได โดดทุบอยู่หน้าบ้าน
โดดออกมาแล้ว
น็อกน็อก
ที่จะทำให้มึงไม่ตาย แล้วก็เอาล็อกเก็ตบาลาไปด้วยก็ได้ ดูดเลือดแล้วก็เข้า
ไปหนีไปบ้าน
อยู่เล่นสกายเหรอ
หลังคา
ไปพี่ โทนี่เคจริงโทนี่เอ
มันมีตัวหนึ่งโผล่ มีแล้วกันเทลใช่ไหม
เฮ้ย เจ็บแล้ว
สกิล ไม่ทับก็ไปกลาง
เพื่อนมันอยู่บ้านนี่พี่
Watch out!
เสียงเอสวอ
อ๋อมันไปกลางแล้วไอ้นี่ไปกลาง
หน้าบ้าน
ถ้าสามชั้นก็มีพี่
บ้านขวาหัวแตกอะ ตาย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 เรือขวา
เบลมา
เอาไปพี่ไป
ไปไป
ผมไม่มีระเบิดอ่ะ สองตัว มันจะสามตัว
ไอ้งั้นผมทิ้งรุ่นบนแล้ว เฮ้ยไม่ทิ้งเอา
เก็บเฉยเลย ปัญญาอยู่แบบ เจ็บแล้วตัวนี้ นั่นแน่
นี่ต่อ ต่อต่อ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  โอ้คนเขาชุบกันอยู่
นี่เขามายังไหนเนี่ย
ที่รถ
อุ้ยโอ้โหอีกแล้ว
เอ้าผมโดนหลังยิง
MG 2กระบอกไอ้สัตว์
โหแม่งนอนอยู่ ตั้งป้อม
บอกละเอียดดื้อ โอ้ยเชี่ยแม่งรูดโคตรเร็วเลย
MG กี่คนอ่ะ MG สามคนพี่ติน